สวัสดีครับหากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดกัดไม่ปล่อยกมทอุยสอบบ้านพักหลวงบิกตู่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเกิน3,000บาทยิมห้าพฤศจิกายน2 5 6หที่รัฐสภานายทีรัชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาการ ป้องกันและปรับปรามการทุจริตประพฤติมิชอบกอมทปปชสภาผู้แทนราษฎรแถลงความคืบหน้ากรณีบ้านพักหลวงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่ากรณีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นการรับเงินเกิน3,000บาทตามประกาศของปปชหรือไม่นั้นจากข้อเท็จจริงที่ได้ตรวจสอบบ้านพักรับรองและ ระเบียบที่ออกมาเมื่อปี2548ไม่มีตัวเชื่อมโยงว่าออกโดยอาศัยอำนาจพระราชบัญญัติอะไรแต่เป็นระเบียบภายในของกองทัพบกซึ่งข้อ11ระบุว่ากองทัพสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าใช้จ่ายอื่นๆได้ตามที่เห็นเหมาะสมทั้งนี้ในกระบวนการของการใช้เงินของภาครัฐ โดยทั่วไปแล้วเงินทุกบาทที่เป็นภาษีขาเข้าต้องผ่านกระทรวงการคลังการใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์จะต้องมีกฎหมายรองรับและต้องผ่านการตรวจเงินของหน่วยงานเช่นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสอตองงจะใช้เงินภาษีตามอำเภอใจไม่ได้นายทีรัชชัยยังกล่าวอีกว่าสิ่งที่เราตรวจสอบพบคือเอกสารที่กองทับปก ส่งมาให้มีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ในบ้านพักของนายกเกิน3,000บาทประเด็นอยู่ที่จะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งต้องตีความทางด้านกฎหมายโดยละเอียดและทราบว่าในการสร้างบ้านพักรับรองใช้งบประมาณก่อสร้าง17ล้านบาทรวมถึงบ้านพักของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมติว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันโดยทั้งสอง พ้นจากตำแหน่งข้าราชการประจำไปเรียบร้อยแล้วแต่เป็นข้าราชการการเมืองในวันนี้กมทได้เชิญผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งส่งตัวแทนคือระดับผู้ำนวยการมาให้ข้อเท็จจริงซึ่งแจ้งว่ายัางไม่ได้ตรวจรายละเอียดของงบบ้านพักรับรองแต่ตรวจในรายละเอียดการใช้เงินของกองทัพบ,บกกมทจึงขอให้ตรวจบ้านพักรับรองว่า การจ่ายเงินชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีการใช้จ่ายเกิน3,000บาทจริงหรือไม่เพราะข้อเท็จจริงหนึ่งที่ออกมาคือเดือนพฤศจิกายน2563บ้านพักนายกได้จ่ายค่าใช้จ่ายเองแสดงว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เป็นอบทอบจนถึงปี2563รัฐจ่ายให้ทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้กมทจะตรวจสอบให้ถึงที่สุดความคืบหน้าล่าสุดเจ ยกบรรทัดฐานปี54ชี้มารยาททางการเมืองหลังแก้กฎหมายเลือกตั้งเสร็จต้องยุบสภาย4สีพฤศจิกายนนายเจตโทนะวนิกอดีตที่ปรึกษากลุมกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงกรณีที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมและกะกะตได้ยกร่างพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการ รับฟังความเห็นว่าตามรัฐธรรมนูญเมื่อมีการเสนอร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเข้าสู่รัฐสภาแล้วรัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน180วันหรือ6เดือนเมื่อแก้ไขเสร็จแล้วตามมารยาททางการเมืองรัฐบาลควรต้องยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งตามกติกาใหม่หากไม่ยุบสภาก็ต้องตอบคำถาม สังคมให้ได้ว่าแก้ไขระบบเลือกตั้งไปเพื่ออะไรเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งเมื่อปี2554สมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศยุบสภาทันทีถือเป็นบรรทัดฐานทางการเมืองและหากเทียบระยะเวลาก็พอดีกันกับรัฐธรรมนูนปี2550มีการแก้ไขในปี2554 ส่วนรัฐธรรมนูญปี60มีการแก้ไขในปี2564นอกจากนี้ภาวะการเมืองในปี2554ก็มีลักษณะคล้ายกันมีการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาลาออกเหมือนกันและหากเทียบกันแล้วระบบเลือกตั้งที่แก้ไขในสมัยปี54ถือได้ว่าแก้ไขน้อยกว่าปี64ด้วยซ้ำเพราะการแก้ครั้งนี้ถือเป็นการแก้เพื่อเปลี่ยน ระบบเลือกตั้งดังนั้นเมื่อเปลี่ยนระบบแล้วก็ควรยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ใยเจดยังกล่าวอีกว่ากระบวนการที่รัฐบาลจะยื้อกฎหมายเลือกตั้งได้ตอนนี้คือการยื้อก่อนที่จะเสนอกฎหมายเข้ารัฐสภาเพราะกฎหมายไม่ได้กําหนดระยะเวลาไว้แต่เมื่อเข้ารัฐสภาแล้ว กระบวนการจะแล้วเสร็จภายใน180วันแต่หากรัฐบาลใช้วิธีนั้นเชื่อว่าแรงกดดันก็จะเพิ่มมากขึ้นเมื่อถามย้ำว่ารัฐบาลควรเสนอร่างกฎหมายเลือกตั้งและยุบสภาให้แล้วเสร็จก่อนเดือนสิงหาคม2565 25. ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องวาระ8ปีนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายเจตกล่าะวว่าเรื่องนี้ สำหรับรัฐบ,บาลอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาเพราะคงมั่นใจว่าการนับระยะเวลาเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเด็ประยุจ์จันโอชานั้นไม่ได้นับจากปี57แน่นอนความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองรอยแยกภายในสภาวะสภาล่มโรคกลุมเรา้าสร้างสถานการณ์ยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์และบริกาศในการประชุมสภาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในการนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับร่างพรบป,ประกอบรัฐธรรมนูญนันปรากฏขึ้นดำเนินไปทั้งสร้างความรู้สึกในลักษณะเรา้าและในลักษณะเร่งไปสู่การยุบสภาเพื่อเลือกตั้งอย่างไม่อ่าจหลีกเลี่ยงได้พ้นคำถาม,ถามไม่ได้อยู่ที่ว่า ปัจจัยอะไรทำให้พระเอกประยุจันโอชาต้องประสบอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นอาการสะดุดล้มเมื่อก้าวลงจากโพเดียมไม่ว่าจะเป็นอาการหัวโขกกับประตูเมื่อหย่อนตัวเข้าไปในรถหากแม้กระทั่งสภาพหลุดออกมาจากนายภัยบูลนิติตวันรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐที่ต้องการจะโยนความผิดในเรื่องสภาล่มไปให้กับพักฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะมองไปยังมุมของพระเด็กประยุทธ์จันโอชาไม่ว่าจะมองไปยังมุมของนายภัยบุญนิติตวันนี่คือห่วงแห่งภาวะผวังสติไม่อาจคุมจิตให้สงบนิ่งเปี่ยมสมาธิจึงได้หลุดฝ่ายเสยนาธิการทั้งที่อยู่ในธรรมเนียบรัฐบาลทั้งที่อยู่ในพักพลังประชารัฐจำเป็นต้องมีการทบทวนและควบคุมอาการให้ได้ ต้องยอมรับว่าภายในพักร่วมรัฐบาลอันมีพักพลังประชารัฐเป็นแกนกลางยังไม่สามารถสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้นได้ภายหลังการพ้นจากประธานวิปของนายวิรัตรัตนเศสไม่เพียงเพราะนายนิโรธสุนทรเลขาประธานคนใหม่ยังมีบารมีไม่มากพอยังขาดความจัดเจนในทางการทำงาน ประการเดียวหากที่สำคัญเป็นอย่างมากยังเป็นสภาพเบียดคบในทางการเมืองทั้งระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐทั้งระหว่างพลังประชารัฐกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นจึงปรากฏความพยายามที่จะฉกเอาผู้เด็กประยุทธ์จันโอชาออกจากพรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสาย รวมถึงการช่วงชิงโอกาสที่จะแทนที่จากบางพักร่วมรัฐบาลปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยจากภายในของรัฐบาลทั้งจากการขับเคลื่อนของพลเอกประยุทธ์จันโอชาและผลสะเทือนจากบทบาทของพลเอกประยุทธ์จันโอชาต่อองค์ขาพยพโดยรอบสรุปอย่างรวบรัดว่าสนิมเกิดแต่เนื้อใน ของตนทั้งสิน้นมิได้เป็นความรับผิดชอบของพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ว่าพรรคก้าวไกลและเป็นเรื่องของรัฐบาลล้วนๆปัจจัยภายในเช่นนี้คือสภาวะล่อแหลมยิ่งในทางการเมือง